สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเราก็มาอัปเดตแล้วก็มาฟังข่าวที่น่าสนใจนะครับที่ผมหยิบยกกันเข้ามานะฮะ เรื่องนี้เป็นเรื่องอะไรนะครับก็เป็นเรื่องบทวิเคราะห์แล้วก็คำแนะนำจากรุ่นพี่ร่วมชาติอย่างเจมี่คาร์ราเกอร์ที่ได้แนะนำรุ่นน้องอย่างมาคัส แรชฟอร์ดนะครับในเรื่องของอนาคตของอาชีพการค้าแข้งของเจ้าหนูคนนี้นั่นแหละนะครับหลังจากที่ช่วงหลังเนี่ยอาจจะหายเงียบไปหน่อยนะครับเพราะว่าโอกาสการลงสนามบวกกับในเรื่องของฟอร์มการเล่นเนี่ยก็ไม่คงเส้นคงวาสักเท่าไหร่ด้วยนะครับ เรื่องนี้มีเหตุผลอย่างไรแล้วจิมมี่คาร์ราเกอร์เขาวิเคราะห์ว่าอย่างไรบ้างเดี๋ยวเรามาฟังบทวิเคราะห์ของเจมี่คาร์ราเกอร์กันดีกว่านะครับผม เจมี่คาร์ราเกอร์บอกว่าผมเนี่ยยังมองไม่เห็นว่าแรชฟอร์ดเนี่ยจะก้าวขึ้นมาแทนที่ลูกากูได้ในระยะเวลาอันใกล้นี้เราเนี่ยลองดูสิว่ากว่าที่ลูกากูจะกลับมาแจ้งเกิดได้เนี่ยเขาต้องย้ายตัวเองออกจาก chelsea ไปอยู่กับทีมอย่างเอเวอร์ตันซึ่งหลังจากนั้นเขาก็สามารถระเบิดฟอร์มทำประตูได้อย่างมากมายจนได้มาอยู่กับทาง Manchester United ในที่สุดนะฮะ เอเวอร์ตันเป็นสโมสรที่เหมาะสมกับทางแรชฟอร์ดเป็นอย่างมากนะครับซึ่งเขาเนี่ยจะได้ลงสนามแบบต่อเนื่องทุกสัปดาห์เมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยนะฮะเขาเล่นได้แย่มากนะครับในเกมพบกับไบรตันจนทำให้โจเซ่ มูรินโญ่เนี่ยออกมาตำหนิในเรื่องนี้พอเกมถัดมาลูกากูก็กลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งนะครับนี่แหละคือเหตุผลแล้วก็นี่แหละคือปัญหาที่เขาเนี่ยจะต้องเจอนะฮะ ก็โดยรวมแล้วเนี่ยนะฮะจิมมี่คาร์ราเกอร์ที่เขาได้วิเคราะห์ถึงมาคัสแรชฟอร์ดเนี่ยก็เป็นการแนะนำมากกว่านะครับว่าทางแรชฟอร์ดควรออกไปหาประสบการณ์เพิ่มเติมแบบลูกากูนั่นแหละที่ย้ายออกจาก chelsea อาจจะไปอยู่กับทางเวสต์บรอมวิชอัลเบียนหรือว่าเอเวอร์ตันเหมือนลูกากูก็ได้นะครับทีมระดับประมาณนี้น่าจะให้โอกาสการลงสนามกับแรชฟอร์ดได้เยอะมากกว่าที่จะอยู่กับแมนยูต่อไปนะฮะ นอกจากนี้นะครับทางจิมมี่คาร์ราเกอร์ยังได้วิเคราะห์ถึงตำแหน่งที่แท้จริงของเจ้าหนูวัย 20 ปีรายนี้ด้วยนะฮะตำแหน่งที่แท้จริงของแรชฟอร์ดคือกองหน้า ในตำแหน่งกองหน้านี้เขาเนี่ยจะก้าวสู่เป็นผู้เล่นระดับ world class ได้อย่างแน่นอนแม้ว่าตอนนี้เขายังไม่ไปถึงขั้นนั้นก็ตามแต่เขาเนี่ยจะก้าวสู่ระดับนั้นได้ตอนอายุ 24 ปีนะฮะ ดูอย่างลูกากูสิครับตอนนี้เนี่ยเขาคือหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดของพรีเมียร์ลีกไปแล้วนะครับ ดังนั้นมาคัสแรชฟอร์ดอาจจะต้องเลือกย้ายออกจากทีมก็มีความเป็นไปได้จากนั้นเนี่ยเขาก็คอยที่จะกลับมาอยู่ทีมใหญ่เหมือนเดิมนะฮะ นี่ก็คือบทวิเคราะห์แล้วก็คำแนะนำจากรุ่นพี่ร่วมชาติอังกฤษนะฮะอย่างเจมี่คาร์ราเกอร์ที่ได้วิเคราะห์ผ่านสื่ออย่างสกายปอร์ตนะครับที่วิเคราะห์ออกมาได้อย่างน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับโอเคครับก็ทั้งหมดนี้แฟนบอลคิดเห็นกันอย่างไรสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากครับแล้วเจอกันนะครับ